เมื่อพูดถึงประเทศเอธิโอเปีย หลายๆ คนอาจจะมีภาพจำประมาณนี้นะครับ ภาพของคนผิวหนังที่ผอมจนติดกระดูก จะทราบไหมครับว่าปัจจุบันนี้เป็นประเทศที่มีจำนวนเศรษฐีเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลย เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับว่าเราจะเรียนรู้อะไรได้จาก Economic Miracle ของประเทศเอธิโอเปียที่มีการเติบโตของเศรษฐกิจ และก็จำนวนเศรษฐีเยอะที่สุดในเซาท์แอฟริกาครับ ประเทศเอธิโอเปียในภาพจำของคนส่วนใหญ่น่าจะเป็นประเทศที่มีความแห้งแล้งและเศรษฐกิจที่ค่อนข้างเล็กนะครับผม และปัญหาที่รุมเร้าประเทศเขาเนี่ยก็มีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่แย่ ภาคการเกษตรที่ค่อนข้างไม่เติบโตเท่าไหร่ หรือแม้แต่เรื่องของการใช้แรงงานเด็กการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ค่อนข้างกว้างขวาง และแม้แต่ทรัพยากรธรรมชาติที่ถึงจะอุดมสมบูรณ์มาก แต่ไม่สามารถนำพามาซึ่งเศรษฐกิจที่โอเคได้นะครับ มีการเพาะปลูกที่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะขาดการชลประทาน นั่นคือภาพที่คนส่วนใหญ่น่าจะเข้าใจเกี่ยวกับเอธิโอเปียนะครับผม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนี้จะบอกว่าเศรษฐกิจของเอธิโอเปียกลายเป็นประเทศที่กำลังเติบโตและเป็นที่จับตามองมากๆ เป็นเหตุผลที่ทำให้ประเทศจีนเข้าไปลงทุนในเอธิโอเปียเลย เรื่องราวเศรษฐกิจของประเทศเอธิโอเปียเนี่ยต้องย้อนไปสมัยที่เขายังถูกปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์อยู่นะครับผม เขาถูกปกครองในระบอบนี้มายาวนานคล้ายๆกับประเทศอื่นๆในทวีปเซาท์แอฟริกาที่ลักษณะของพวกกลุ่มทหารเนี่ยจะเข้ามาปกครอง แล้วก็ครอบระบบเศรษฐกิจและทำให้การจัดสรรทรัพยากรเนี่ยไม่ค่อยดีทำให้แร่ธาตุหรือว่าความอุดมสมบูรณ์ที่เขามีอยู่เนี่ยไม่ถูกจัดสรรดีเท่าไหร่นะครับ แต่พอหลังจากที่ระบอบคอมมิวนิสต์ถูกล้มไปในปี 1991 นะครับผมเศรษฐกิจก็เข้ามาสู่ระบบเสรีนิยมแบบค่อนข้างเต็มตัวแล้วนะครับ ตอนนั้นแหละสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจแบบฉับพลันแบบที่คนเอธิโอเปียไม่เคยนึกถึงมาก่อนครับ ด้วยความที่คนเอธิโอเปียไม่คุ้นกับเศรษฐกิจในแบบเสรีอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็เลยใช้เวลาในการปรับตัวกันอยู่พอสมควรเหมือนกัน เศรษฐกิจในช่วงนั้นเนี่ยตกต่ำไปประมาณ 2-3 ปีเลย GDP ติดลบ 5% 10% เป็นเรื่องปกติในช่วงนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ จนมาถึงยุคที่เขาเริ่มที่จะตั้งตัวได้เนี่ยนะครับ ประมาณช่วงปี 2002-2003 นะครับ เศรษฐกิจของเอธิโอเปียเนี่ยก็เริ่มนิ่ง และทำให้อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจเอธิโอเปียเนี่ยกลับมาปกติได้อีกครั้งหนึ่ง อย่างแรกที่อยากจะโฟกัสให้เห็นเลยนะครับก็คือเพราะรัฐบาลเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นครับแล้วก็เริ่มจะหาทางเจอแล้วว่าตกลงเนี่ยตัวเองอยากจะเติบโตไปที่อุตสาหกรรมประเภทไหน เขาก็เลยมีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานหลายตัวเลยที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการถนนที่เกิดขึ้นเยอะมากในเอธิโอเปียนะครับแล้วก็มีโครงการรถไฟ เชื่อไหมว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับผมจะมีรถไฟความเร็วสูงวิ่งในเอธิโอเปียนะครับโดยเฉพาะในโซนของเมืองหลวงอย่างอาดิสอาบาบาเนี่ยนะครับจะมีโครงการหลาย ๆ อันที่มีการร่วมทุนกับประเทศจีนเนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับและอีกอันก็คือโครงการน้ำขนาดใหญ่นะครับและจริง ๆ ยังมีโครงการลักษณะแบบนี้ที่เน้นในการผลิตไฟฟ้าในประเทศของเขาเนี่ยเพื่อส่งออกไปในภูมิภาคเอธิโอเปียก็เลยตั้งตัวเองเป็นเหมือนแบตเตอรี่ของภูมิภาคนั่นเองครับและนี่คือความตั้งใจของรัฐบาลที่เขาทำมา และกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ทางเศรษฐกิจที่ทำให้ธุรกิจหลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นได้เกิดขึ้น คราวนี้พอโครงสร้างพื้นฐานเริ่มโอเคแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือภาคเกษตรที่ต้องพึ่งพาการใช้น้ำและใช้เทคโนโลยีไฟฟ้าในการทำให้ผลผลิตมันดีขึ้นใช่ไหมครับก็เริ่มเติบโตขึ้นได้ด้วยจากเดิมที่เอธิโอเปียเนี่ยเน้นในการปลูกพืชที่มีมูลค่าต่ำเพราะเนื่องจากว่าไม่สามารถควบคุมการชลประทานได้ใช่ไหมครับเขาก็เริ่มขยับมาแล้วเป็นการปลูกกาแฟที่มีเกรดสูงมากยิ่งขึ้นหรือมีการปลูกพืชที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงขึ้นเขาเน้นปลูกพวกถั่วพวกพืชที่สามารถสกัดน้ำมันได้ก็สามารถจะปลูกอะไรที่ให้ผลผลิตราคาสูงขึ้นต่อกิโลกรัมได้มากขึ้นจากการชลประทานที่ดีขึ้นและทำให้ภาคของการเกษตรในเอธิโอเปียเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 35% ของ GDP ซึ่งถ้าดูเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเล็กลงนะครับเพราะเนื่องจากแต่ก่อนเนี่ยเขาพึ่งเกษตรเป็นหลักเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเหมืองแร่ใช่ไหมแต่ตอนนี้พอภาคเกษตรเขาเติบโตแต่มันโตไม่ทันภาคที่3ที่ผมจะพูดถึงต่อจากนี้ไปนะครับก็คือภาคการบริการครับซึ่งเชื่อไหมว่าเอธิโอเปียเนี่ยตั้งตัวเองเป็นศูนย์กลางการให้บริการด้านการธนาคารนะครับด้านการสื่อสารเอาง่ายๆเครือข่ายมือถือนะครับใหญ่ๆอยู่ที่เอธิโอเปียทั้งนั้นเลยเพราะว่าเขามีประชากรมากถึง120ล้านคนตลาดของเขาใหญ่มากก็เลยสามารถที่จะตั้งตัวเองเนี่ยเป็นขาใหญ่ใน2ภาคบริการตรงนี้ได้อีกอันนึงที่หลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงก็คือการท่องเที่ยวครับปัจจุบันเอธิโอเปียเนี่ยเริ่มมาส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างจริงจังโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูดพวกงานประชุมต่างๆในภูมิภาคเนี่ยเข้าไปจัดในเอธิโอเปียมากยิ่งขึ้นแข่งกับไนจีเรียแข่งกับแอฟริกาใต้ก็เลยทำให้ภาคของบริการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น banking สื่อสารและท่องเที่ยวเนี่ยรวมกันกลายเป็น 40% ของ GDP ของประเทศเลยก็ว่าได้และทำให้กลายเป็นเบอร์หนึ่งของอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนการเติบโตในเอธิโอเปียครับอีกเรื่องนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับคืออิทธิพลของจีนในการส่งเสริมสตาร์ทอัพในเอธิโอเปียเป็นเรื่องที่หลายๆคนนึกไม่ถึงเลยใช่ไหมครับว่ามันกำลังเกิดขึ้นในประเทศของเขาเหตุผลหลักๆที่ทำให้จีนเนี่ยสนใจเอธิโอเปียมากๆเพราะว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆในทวีปนี้ครับในการเอาสินค้าจีนเข้าไปขายในนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจเทคโนโลยีขายโทรศัพท์มือถือขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล็ปท็อปนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับใครก็ตามที่เป็นเจ้าแรกๆที่สามารถเอาสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ราคาไม่แพงไปขายให้กับคนเอธิโอเปียได้เนี่ยก็จะกลายเป็นเจ้าตลาดได้อย่างไม่ยากอย่างตัวอย่างที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือบริษัทจากเซินเจิ้น ที่ชื่อว่า Transsion นะครับ Transsion เนี่ยเป็นผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือเบอร์หนึ่งของเอธิโอเปียเลย หลายๆคนเรียกมือถือแบรนด์นี้ว่าเป็น iPhone แห่งแอฟริกาใต้เลยครับ คนที่นั่นเนี่ยเขาไม่อยากได้ iPhone นะเขาอยากได้เทคโนมากกว่า เหตุผลเพราะว่ามันถูกออกแบบเฉพาะสำหรับคนในภูมิภาคนี้ มันเลยทำให้ตัวกล้องและฟังก์ชันต่างๆเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานของคนตรงนี้โดยเฉพาะเลย อย่างหนึ่งที่คนไทยจะนึกไม่ถึงก็คือเขามีระบบในการออกแบบกล้องเนี่ยที่แตกต่างจากค่ายอื่นๆ ที่ มีการปรับสีของตัวกล้องเนี่ยให้เหมาะกับคนผิวดำครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายเข้าไปในที่ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปคนถ่ายรูปเพื่อนเนี่ยออกมาแล้วมันจะเหมาะกับพวกเขามากกว่าออกมาแล้วสวยงามมากกว่าที่จะไปใช้กล้องยี่ห้ออื่นที่ไม่ได้ออกแบบสำหรับคนผิวสี รวมไปถึงแบตเตอรี่ที่อึดทนมากกว่า เพราะว่าประเทศเขาหาที่ชาร์จไม่ได้ง่ายเหมือนของเรานะครับและอินเทอร์เน็ตเขาก็ไม่ค่อยดี มันก็เลยมีการเสริมฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นซิมการ์ดหลายซิม หรือว่ามีใส่วิทยุ FM เข้าไปในตัวมือถือ เลยทำให้เทคโนซึ่งเป็นบริษัทจีน ร่วมมือกับคนเอธิโอเปียเนี่ยเติบโตอย่างมากในภูมิภาคนี้ และนั่นก็เป็นจุดที่ทำให้เกิดเศรษฐีจำนวนมหาศาลในเอธิโอเปียนั่นเองครับ แล้วจำนวนของเศรษฐีเอธิโอเปียเนี่ยทำไมถึงเพิ่มแบบก้าวกระโดด และที่เพิ่มเนี่ยคือจริง ๆ เป็นคนเอธิโอเปียท้องถิ่นเอง หรือเป็นคนต่างชาติครับคำตอบก็คือเศรษฐีคนเอธิโอเปียนี่เลยครับที่รวยขึ้น แต่ภาพรวมเกิดจากการที่มีการลงทุนเข้ามาจากคนจีน และก็คนยุโรปมาในทวีปเซาท์แอฟริกาเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะเอธิโอเปียที่เป็นตลาดขนาดใหญ่ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็เลยเป็นว่านักลงทุนต่างชาติ โดยเฉพาะยุโรปกับจีนคนไหนเนี่ยที่อยากเน้นความร่ำรวยเป็นหลักเนี่ยอาศัย Copy Model จากในประเทศตัวเองนะครับเอาไปลงในที่เนี่ยก็จะสามารถเติบโตแบบก้าวกระโดดแบบคูณ 10 คูณ 20 ได้อย่างง่ายดายเลย นั่นจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คนเอธิโอเปียที่มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับคนต่างชาติเหล่านี้นักลงทุนเหล่านี้เนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดครับแล้วความท้าทายที่เขากำลังเจออยู่นะข้างหน้านี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจครับ อย่างที่หนึ่งก็คือถึงแม้เราจะบอกว่าเศรษฐกิจเขาเติบโตใช่ไหมแต่ GDP ของเขาเนี่ยยังถือว่าห่างไกลจากประเทศอย่างประเทศไทยอย่างมากเลยนะครับผมถ้าเทียบไม่ง่ายครับในปี 2021 เนี่ย GDP ต่อหัวของคนไทยเนี่ยอยู่เฉลี่ยราวๆประมาณ 7,000 ดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมครับแต่ของเอธิโอเปียตัวเลขนี้อยู่ที่ 920 เหรียญครับห่างจากไทยเกือบ 8 เท่า เอาง่ายๆก็คือยังเทียบกันไม่ติดเลย แต่ต้องบอกว่ามันเติบโตอย่างมากเลยในช่วงที่ผ่านมาครับ เพราะฉะนั้นถ้าอัตราการเติบโตยังดีอย่างนี้ต่อไปเนี่ย อีกไม่น่าเกิน 20 ปีเนี่ย เอธิโอเปียจะมีโอกาสในการเข้าใกล้เรามากยิ่งขึ้นหรือเปล่า อันนี้ต้องมาติดตามดูกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งความยังไม่แน่นอนไม่นิ่งของการเมืองในเอธิโอเปียครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีการเปลี่ยนผ่านมาสู่ประชาธิปไตยแล้วเนาะอย่างเต็มตัว แต่ว่ารัฐบาลที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดว่ามัน perfect หรือสมบูรณ์แบบ หรือมีความเป็นประชาธิปไตย 100% ยังมีการโกงกิน ยังมีการฮั้วกันอยู่ในตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะปกติของประเทศในทวีปแอฟริกาใต้ เราก็ต้องมาจับตาดูต่อไปเนาะว่าด้วยแรงขับเคลื่อนของคนรุ่นใหม่สตาร์ทอัพแล้วก็พลังการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่ๆ ที่ขับเคลื่อนด้วยภาคบริการอย่างเนี้ยของเอธิโอเปียเนี่ยจะทำให้เขาผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ไหมนะครับหวังว่าเรื่องราวของเอธิโอเปียประเทศที่คนไทยอาจจะมีภาพจำแบบหนึ่งแล้วก็ไม่คุ้นเคยนะครับ จะทำให้เราได้เห็นภาพการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในที่ต่างๆ มากยิ่งขึ้นนะครับผมหรือถ้าอยากให้ผมรีวิวประเทศไหนเนาะเจาะเรื่องราวของประเทศไหน มุมไหนเป็นพิเศษก็อย่าลืมคอมเมนต์มาหาทีมงานกันได้นะครับผมฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับแจ้งเตือนทุกๆ ครั้งที่มีคลิปใหม่มาจาก Thinkbusiness ด้วยนะครับผมและอย่าลืมติดตามเรื่องราวดีๆ ใหม่ๆ ที่เราจะมีมาให้ดูกันตลอดนะครับกับช่อง Thinkupplus ครับ